สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ อี พี ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ลูกค้าโอนนะคะ มีส่วนลดให้ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอแค่แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ชัดเจนนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากหมายเลขที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ มีความเก่ามากเลยนะคะ ขอบค่ะ ด้านหลัง หมายเลขที่หนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่ง แปดร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ แปดร้อยเก้าสิบนะคะ หมายเลขหนึ่งนะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่สองให้ดูรอบๆเลยนะคะ มวลสารนะคะ ชัดมาก ขอบ ด้านหลัง หมายเลขสองหมายเลขสองนะคะ แปดร้อยเก้าสิบจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขที่สาม หมายเลขสามมาพร้อมกล่องนะคะ ต่อทองมหาราบนะคะ รุ่นรวยทันใจหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะคะ นะคะ อำเภอกันทรารมพร้อมกล่องนะคะ ให้ดูรอบๆตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ ฝากขอคอมเมนต์ของหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเปิดการมองเห็นเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ หมายเลขสาม หมายเลขสามนะ หมายเลขสาม แปดร้อยเก้าสิบบาท พร้อมกล่องนะคะ ต่อทอง ต่อเลยนะ หมายเลขที่สี่ หมายเลขสี่นะคะ เป็นครุฑเศรษฐีรุ่นรวยทันใจนะคะ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจานสองห้าสามเก้านะคะ พร้อมกล่อง เป็นพญาครุฑนะคะ หลวงปู่หมุน ด้านหลัง หมายเลขสี่ค่ะ พร้อมกล่องนะคะ หมายเลขสี่นะ แปดร้อยเก้าสิบบาท ต่อเลยนะคะ หมายเลขที่ห้าหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด ขอบ ด้านหลัง สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี หมายเลขห้าจ้ะ หมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้า แปดร้อยเก้าสิบบาท ต่อเลยนะคะ หมายเลขที่หกนะ แป๊บนึงค่ะ ขออนุญาตปรับแสง อ่ะ ต่อเลยหมายเลขหกนะ หมายเลขหกนะคะ ก็เยี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ ด้านหลัง กันภัย หลวงพ่อจงนะคะ หลวงพ่อจง หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกนะคะ หมายเลขหกนะ หมายเลขหก แปดร้อยเก้าสิบนะคะ แปดร้อยเก้าสิบจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขที่เจ็ด หมายเลขเจ็ดนะคะ เรื่องกันน้ำแล้ว หลวงปู่สุขนะคะ แต่เก่ามาก ด้านหลัง หมายเลขเจ็ดจ้ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบนะคะ มาหลากหลายที่หลากหลายราคานะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ โดยเฉพาะปลายทาง รับประกันตรงปกนะคะ ขอแค่แจ้งหมายเลขให้ชัดเจนนะ หมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปด สามร้อยเก้าสิบบาท ขออภัยค่ะ ต่อมาหมายเลขสิบเอ็ด เอ๊ะ หมายเลขเก้า เบอร์มา ต่อมาหมายเลขเก้านะ หมายเลขเก้านะคะ ก็เลี่ยมกันน้ำแล้ว หมายเลขเก้า หมายเลขเก้านะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท ต่อมาค่ะ หมายเลขที่สิบ หมายเลขสิบนะ ก็เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ พ่อท่านคลิ้ง หมายเลขสิบ
นี่เลยครับ
หมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบนะคะ สามร้อยเก้าสิบนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบเอ็ด ด้านหลัง สิบเอ็ดจ้ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท ต่อมาหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเวลาเขย่านะคะ มีเสียงกิ่งข้างในนะคะ หมายเลขสิบสองถึงรายการสุดท้ายนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสิบสอง อย่าลืมนะคะสิบสองถึงรายการสุดท้ายนะสอง สองร้อยเก้าสิบนะคะ ต่อมาค่ะสิบสาม พระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ ขอบ ด้านหลัง สิบสาม ต่อเลยนะคะสิบสี่ นะคะความเก่าแบบเก่ามากนะคะตรงนี้ พยายามส่องให้ดูแบบชัดๆช้าๆนะ ขอบ ด้านหลัง สิบสี่ หมายเลขสิบสี่นะคะสองร้อยเก้าสิบนะ ต่อมาค่ะสิบห้านะคะ หลวงปู่ชอบ ขอบ ด้านหลัง สิบห้าจ้ะ หมายเลขสิบห้านะคะหมายเลขสิบห้า หลวงปู่ชอบนะคะ สองร้อยเก้าสิบ สิบหกค่ะ หลวงปู่แหวนสุจินโน หมายเลขสิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะสองร้อยเก้าสิบนะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะเวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะ ด้านหลัง ครบหกรอบนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หมายเลขสิบเจ็ดจ้ะ สิบแปดนะคะสิบแปด ก็ เนี่ยค่ะเลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะสิบแปดนะ หลวงพ่อแหวนนะคะรุ่นสุดท้ายสองห้าหนึ่งห้า ด้านหลัง สิบแปด หมายเลขสิบแปดนะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะอย่าลืมนะ รายการที่สิบสองถึงรายการสุดท้ายนะคะสองร้อยเก้าสิบ หลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้ ขอบ ด้านหลัง ใต้ร่มเย็นค่ะ สิบเก้า ขอบ ด้านหลัง ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะหมายเลขยี่สิบนะ ต่อมาค่ะยี่สิบเอ็ดค่ะ ขอบนะคะด้านหลัง สองห้าหนึ่งหก หมายเลขยี่สิบเอ็ด พ่อหลวงสงนะคะพ่อหลวงสง ขอ ด้านหลัง ไตรมาสสองห้าสองศูนย์ หมายเลขยี่สิบสอง ต่อมานะคะยี่สิบสาม ด้านหลังนะ ยี่สิบสาม ต่อเลยนะคะยี่สิบสี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ต่อเลยนะยี่สิบห้านะคะ ด้านหลัง ยี่สิบห้าจ้ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะหมายเลขยี่สิบห้า ต่อเลยนะยี่สิบหก สองห้าหนึ่งเก้านะคะ ยี่สิบหกค่ะ เจ้าคณะอำเภอบางปะกง ขอบ ด้านหลังนะ หมายเลขนะคะยี่สิบเจ็ด ต่อมาค่ะยี่สิบแปดนะ ด้านหลังอีกด้านนะคะ ยี่สิบแปด ต่อเลยหมายเลขยี่สิบเก้าจ้ะ สองห้าสองหนึ่ง หลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลงนะ ขอบด้านหลัง ยี่สิบเก้าจ้ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสามสิบ สามสิบนะคะหมายเลขสามสิบ สามสิบเอ็ดต่อเลย หลวงพ่อสงฆ์ ด้านหลัง วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะอำเภอเมืองชุมพร สามสิบเอ็ด ต่อมานะคะสามสิบสอง ไม่มั่นใจให้แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ปลายทางนะคะไม่พร้อมรับขอร้องมากๆกับขอร้องนะคะอย่าสั่งปิดนะ ขอบ ด้านหลัง หมายเลขสามสิบสอง ต่อเลยสามสาม หลวงพ่อเกษมเขมิโก ขอบ ด้านหลัง สุสานไตรรักษ์นะคะลำปาง อนุสรณ์สร้างอุโบสถวัดพลับพลา วัดพลับพลา นนทบุรีนะคะ หมายเลขสามสิบสาม ต่อเลยสามสิบสี่นะ วัดช่องลมชลบุรี สามสิบสี่ ต่อมานะคะสามห้า ขอบ ด้านหลัง สามห้าจ้ะ ต่อมานะคะสามหก เลี่ยมโบราณแล้วนะคะ หมายเลขสามสิบหกนะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านหลัง โอ้ไม่ได้เลี่ยมโบราณนะคะ หนูหนูแจ้งผิดขออภัยด้วยนะคะ วัดประดู่ฉิมพลี หมายเลขสามหกจ้ะ อย่าลืมนะคะ หมายเลขสิบสองถึงรายการสุดท้ายนะคะ สองร้อยเก้าสิบ ขอบ ด้านหลังนะ หมายเลขสามสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ มั่นใจค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดนะ ไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะคะ แต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ